ลดค่าส่วนกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำเงินค่าใช้จ่ายประจำที่ลดลงได้มาลงทุนในโครงการอื่นที่จะพัฒนาประสิทธิภาพการให้บริการ และลดค่าใช้จ่ายประจำในงบประมาณตัวอื่นลงได้อีก เมื่องบประมาณเหลือเพียงพอให้ลดค่าส่วนกลางลงให้ต่ำที่สุด เพื่อ หนึ่ง ลดค่าใช้จ่ายให้สมาชิก สอง การใช้จ่ายเงินจำนวนมากต้องผ่านมติที่ประชุมใหญ่เพื่ออนุมัติงบประมาณ สาม ลดปัญหาการทุจริต เมื่อเงินค่าส่วนกลางมีพอดีกับรายจ่ายประจำปีของหมู่บ้าน ก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าค่าส่วนกลางที่กำหนดเผื่อจนเหลือมากกว่าค่าใช้จ่ายประจำปี
เรื่อง การประชุมใหญ่สามัญสมาชิกประจำปี สองห้าหกสี่ ในวันที่ สิบ เดือนสิบ สองห้าหกสี่ เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที หมู่บ้านจัดสรร Supalai Suvarnabhumi เพื่อให้การประชุมใหญ่เป็นไปตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน พ.ศ. สองห้าสี่สาม สอดรับกับพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. สองห้าสี่แปด และมาตรการของรัฐบาลในการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อสู่ประชาชน ในส่วนที่เกี่ยวกับการต้องจัดประชุมสามัญประจำปี ตามมาตรา สี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน พ.ศ. สองห้าสี่สาม ประกอบข้อ สิบ แห่งกฎกระทรวงว่าด้วย การขอจดทะเบียนจัดสรรการบริหารการควบ และการยกเลิกนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร พ.ศ. สองห้าสี่ห้า และข้อบังคับของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร กรมที่ดินจึงขอประกาศแนะนำดังนี้ หนึ่ง นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรใดที่ครบกำหนดอันต้องจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีในช่วงระยะที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นความจำเป็นที่อยู่ในบังคับ ซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ อาจมีการเลื่อนประชุมสามัญออกไปก่อน จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ และให้คณะกรรมการหมู่บ้าน แจ้งเหตุผลความจำเป็นข้างต้นให้สมาชิกนิติหมู่บ้านจัดสรรทราบ สอง หากมีความจำเป็นที่มิอาจหลีกเลี่ยงได้ ขอให้ประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรร่วมกันมอบอำนาจตัวแทนมาร่วมประชุม เพื่อลดจำนวนผู้เข้าร่วมประชุม หรืออาจใช้วิธีการประชุมทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ตามที่กฎหมายกำหนดได้ คณะกรรมการมีมติเลือกรูปแบบการประชุมใหญ่สามัญสมาชิกประจำปี สองห้าหกสี่ ผ่านทางจดหมาย ตามกฎหมาย พรบควบคุมโรคติดต่อ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ตามประกาศจากกรมที่ดินข้อที่ สอง มอบอำนาจให้ตัวแทน คือคณะกรรมการชุดที่สี่ โดยออกแบบให้ใบมอบอำนาจเป็นแบบมีเงื่อนไข ให้สมาชิกสามารถกำหนดการโหวตในสิ่งที่ตัวเองต้องการลงไปในใบมอบอำนาจได้ และเมื่อสำนักงานนิติรวบรวมคะแนนใบมอบอำนาจได้แล้ว ให้ประกาศคะแนนโหวต เสียงวาระต่างๆ ให้สมาชิกทราบภายใน สิบห้า วันหลังวันประชุม จึงขอความร่วมมือสมาชิกโปรดโหวตคะแนนเสียงใบมอบอำนาจและส่งคืน เพื่อสรุปคะแนนภายในวันประชุม วันที่ สิบ เดือน สิบ สองห้าหกสี่ ต้องมีองค์ประชุมไม่น้อยกว่าใบมอบอำนาจ ห้าสิบห้า ใบ เพื่อให้บรรลุความตั้งใจของคณะกรรมการชุดที่สี่ ที่จะลดค่าส่วนกลางให้สมาชิกทุกปี เพื่อประโยชน์และความสุขแด่สมาชิกอันเป็นที่รักยิ่ง ขอบคุณค่ะ เอกสารการประชุมมีดังนี้ หนึ่ง หนังสือขอเชิญประชุมสามัญประจำปีสมาชิกหมู่บ้าน Supalai Suvarnabhumi ในวันอาทิตย์ที่ สิบ เดือน สิบ สองห้าหกสี่ เริ่มการประชุมเวลา สิบนาฬิกาสิบนาที ตามข้อบังคับข้อที่ ยี่สิบห้า คณะกรรมการต้องจัดให้มีการตรวจสอบบัญชีรับรองงบดุล และรายรับรายจ่ายประจำปี โดยผู้สอบบัญชีที่รับอนุญาต สอง ต้องจัดทำงบประมาณการค่าใช้จ่ายปีถัดไปเสนอให้ที่ประชุมสามัญประจำปีสมาชิกของหมู่บ้าน Supalai Suvarnabhumi พิจารณาอนุมัติ ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับจากวันสิ้นงวดทางบัญชี คณะกรรมการจึงต้องจัดให้มีการประชุมภายในระยะเวลาที่ข้อบังคับกำหนด สาม ต้องจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีสมาชิกหมู่บ้าน Supalai Suvarnabhumi ไม่น้อยกว่าปีละหนึ่งครั้ง ความตั้งใจเพื่อลดภาระให้กับสมาชิกในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโรคระบาดโควิด สิบเก้า โดยการลดค่าส่วนกลางลงต่อเนื่องทุกปี
และในปี สองพันยี่สิบสอง ทางคณะกรรมการชุดที่ สี่ ด้วยการบริหารค่าใช้จ่ายประจำที่ยอดเยี่ยม จึงสามารถเสนออัตราจัดเก็บค่าส่วนกลางที่ต่ำที่สุด โดยเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว หมู่บ้าน Supalai กำหนดอัตราจัดเก็บไว้ที่ สองร้อยแปดสิบแปด บาทต่อตารางวา แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง คณะกรรมการชุดที่ สี่ เสนออัตราจัดเก็บที่ สองร้อยแปดสิบ บาทต่อตารางวา ซึ่งต่ำที่สุดที่มีการจัดตั้งหมู่บ้านมาเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ลดภาระค่าใช้จ่ายในช่วงวิกฤตนี้
โดยมีวาระการประชุมดังนี้ วาระที่หนึ่ง นิติบุคคลเสนอ พิจารณารับรองรายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าหกสาม วันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกสาม เป็นรายงานการประชุมที่มีเนื้อหาความสำคัญเกี่ยวกับประโยชน์ของหมู่บ้านมากมาย ประชาธิปไตย และความคุ้มค่าของเงินค่าส่วนกลาง โดยสามารถดูรายละเอียดได้จากเอกสารประกอบการประชุม หนึ่ง รายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าหกสาม ตามที่แสดงภาพขณะนี้ วาระที่สอง นิติบุคคลเสนอให้ที่ประชุมใหญ่พิจารณาอนุมัติการสอบบัญชีรับรองงบดุล รายรับรายจ่ายประจำปี สองห้าหกสาม โดยผู้สอบบัญชีที่ได้รับอนุญาต นายพจน์ ศิระวานิช ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเลขทะเบียน หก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  โดยสามารถดูรายละเอียดได้จากเอกสารประกอบการประชุม สอง รายงานของผู้สอบบัญชีรับอนุญาต และงบการเงิน ตามที่แสดงภาพขณะนี้ วาระที่สาม นิติบุคคลเสนอ พิจารณาอนุมัติงบประมาณการประจำปี สองห้าหกห้า โดยแสดงประมาณการปี สองห้าหกห้า ว่ามีค่าใช้จ่ายประจำ โครงการพัฒนาอะไรบ้าง เพื่อให้สมาชิกทราบ และลดค่าส่วนกลางลงอีก เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้สมาชิก และใช้ประมาณการนี้กำหนดอัตราจัดเก็บในวาระที่สี่ สามารถดูรายละเอียดได้จากเอกสารประกอบการประชุม สาม งบประมาณการประจำปี สองห้าหกห้า ตามภาพที่แสดงไว้ขณะนี้ วาระที่สี่ นิติบุคคลเสนอ กำหนดอัตราจัดเก็บจากประมาณการปี สองห้าหกห้า โดยลดค่าส่วนกลางปี สองห้าหกห้า เป็น ยี่สิบแปด บาทต่อตารางวา จากอัตราจัดเก็บปี สองห้าหกสี่ ตารางวาละ ยี่สิบเก้า บาท คณะกรรมการแจ้งกำหนดอัตราจัดเก็บค่าส่วนกลางประจำปี สองห้าหกห้า ตามความประมาณการปี สองห้าหกห้า ที่ได้รับเงินอนุมัติในวาระที่สาม เป็นอัตรา ยี่สิบแปด บาทต่อตารางวา สมาชิกทุกท่านจะได้รับค่าส่วนกลางสองเดือน โดยต้องชำระภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า หนึ่ง ค่าส่วนกลาง จัดเก็บอัตรา ยี่สิบแปด บาทต่อตารางวาต่อเดือน สอง ชำระภายในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสองทับสองห้าหกห้า ได้รับส่วนลดสองเดือน ชำระรายปีเท่านั้น สาม การชำระกรณีอื่น ๆ ไม่สามารถได้รับส่วนลดทุกกรณี สามารถดูรายละเอียดได้จากเอกสารการประชุมสาม งบประมาณการประจำปี สองห้าหกห้า ตามภาพที่แสดงขณะนี้ เอกสารประกอบการประชุม สี่ ประกาศจากกรมที่ดิน เรื่อง การประชุมใหญ่สามัญประจำปีของนิติบุคคลอาคารชุด ตามพระราชบัญญัติอาคารชุด พอศอสองห้าสองสอง ในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เอกสารประกอบการประชุม ห้า หนังสือมอบอำนาจการประชุมใหญ่สามัญสมาชิกประจำปี สองห้าหกสี่ ในวันอาทิตย์ที่ สิบ เดือนสิบ สองห้าหกสี่ เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที หมู่บ้านจัดสรร Supalai Suvarnabhumi สมาชิกสามารถมอบอำนาจให้คณะกรรมการท่านไหนก็ได้ หนึ่ง คุณกอบชัย ทองศักดิ์ ประธานกรรมการ สอง คุณวิฑูรย์ ภุชงค์ รองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง ควบกรรมการด้านการเงิน สาม คุณพงศ์ปกรณ์ วิสาหะพานิช รองประธานกรรมการคนที่สอง ควบกรรมการด้านการเงิน สี่ คุณราตรี อวี รองประธานกรรมการคนที่สาม ควบกรรมการด้านการเงิน และ ห้า คุณสันติ หนีละ รองประธานกรรมการคนที่สี่ ควบกรรมการด้านการเงิน โดยสมาชิกสามารถมอบอำนาจให้กรรมการได้เพียงท่านเดียว และสมาชิกสามารถลงคะแนนเสียงตามวาระต่าง ๆ ได้เลย ขอความร่วมมือสมาชิก โปรดโหวตคะแนนเสียงในใบมอบอำนาจและส่งคืน เพื่อสรุปคะแนนภายในวันที่ สิบ เดือนสิบ สองห้าหกสี่ ก่อนเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น. ขอบคุณค่ะ